ตายแล้ว
เอ้าพระเอกตายติ
ก็บอได้ละบอบอ
เอา
แม้ทั้งสองจะรอดชีวิต แต่ก็มีเพียงป้ายปาย ที่ตื่นขึ้นมา เสื้อของเขายังเปียกโชก เท้าของเขาเต็มไปด้วยหอยเม่นมองตาปิบๆ แต่มองไปที่ธนดล
เฮ้ย
เขาก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะฟื้นขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ยนก
เดี๋ยวเดี๋ยวหายปอดหายปอด
โอป้า อย่าตายนะ อย่าตาย
ผายปอดผายปอดอย่าเขย่า
หายปอดแม่หายปอด
เขาได้ย่อคอของธนดล
เอามาเป่าหัวใจก่อนบ่ครับเอ่ย
เอียงก่อนค่ะ
มาเป่าหัวใจก่อนบ่ครับ
ฮะ
มาเป่าหัวใจก่อนบ่ครับ
โอ๊ตดิ
ลืมปั๊มหัวใจแม่ ลืมปั๊มหัวใจซีพีอาร์แม่
เอาดิ เขาได้ปั๊มหัวใจให้กับธนดล ฮึบ ฮึบ สงสัยเขาอยากปั๊มเนาะ ปั๊มครั้งแล้วครั้งเล่าธนดลก็ยังไม่ฟื้น ไปไปจึงตัดสินใจว่า เอาล่ะ
ผายปอดแม่
ฉันต้องรีบผายปอดให้เขา ไปไป บีบดังอ้อบีบจมูกธนดล แล้วก็ค่อยๆก้มลง ก้มลง ก้มลง ก้มลงเพื่อจะผายปอด
ไผตดวะ
เนื่องจากอยู่ในทะเลนาน ทำให้น้ำเค็มเข้าปากธนดลนานไป ไปไปก้มลงไปเพื่อจะจูบปาก
เอาอีก
ผายปอดให้กับธนดล
อีก อีก
โอ้ย แล้ว ก้มลงไปอีก
นักแสดงบ่ได้บ่ได้การเลยแม่แม่จัดการแม่
ก้มลงไป แล้วก้มบ่คือแม่เอา
จูบเลยบ่
เดี๋ยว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 แป๊บนึงค่ะขัด
กลุ่มจังไรล่ะเอ้ย
มัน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 จะก้มลงไปอีกเนาะเพราะว่ามันจะซอยมุมกล่องจักหน่อยมันบอก เอาว่าหันเราคืออยู่นี่
อย่าไปหนัง
เอ่อช่วยช่วยช่วยเสา
มามาเดี๋ยวมา